ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย พ่อใหญ่อ้วนคนผู้หายขี้โผใหญ่ ไม่หยังหรอก มื้อนี้ก็เอานกมาขึ้นไว้ครับนี่ขึ้นต้นนี้แล้วนี่ เนี่ยไว้บ้านอีพอนี่เรานอนสำบายบ่นี่ อีพออ๋อเรานอนสบายเลย ฮะ เดี๋ยวลูกเดี๋ยว เอามาขึ้นไว้แล้วก็ไปส่งของครับรถโทรไปว่ารถนกติดแล้วเด้อว่าซั่นว่า เบิ่งเนี่ยเพิ่งกลับมาฮอดบักชมพู่ครับบักชมพู่เจ้าชมพู่นะครับได้เฉลยอีกแล้ว โดนเอาขึ้นกะได้อยู่ดิ เนี่ยครับพอได้ยินเสียงบ่พอได้ยินเสียงบ่เป็นเสียงยังไง บ่ได้ยินเลยติ โอ้ยเราบ่ได้ยินแล้วว่ะเสียงยังไงก็สร้างมันเถอะเดี๋ยวเอาลงมาเบิ่งซะก่อนเนาะ นี่ครับเอาลงมาแล้วพี่น้อง เฉลยเจ้าชมพู่ ติดตะโดนเหรอดินี่ จนบ่ดิ้นโอ้ยคือสิเมื่อยอยู่ นี่ครับบักเสียงใหญ่ๆเหรอมั้งเนี่ยกากๆกับมั้งเนี่ย โอ้เก่งอยู่เก่งงามงามงามตัวนี้งามอยู่ งามอยู่งามอยู่ นี่ครับ นี่ครับเจ้าชมพู่ครับมีนกต่อนำเขาตัวเดียวก็หมานอยู่เอาขึ้นย่ำไรก็ได้ย่ำนั่น ก็พอดีก็เสียวเก็บแล้วล่ะครับเพราะว่าขึ้นแต่เช้า ไปส่งของกลับมากะ เพิ่นโทรไปบอกว่าโรคติดแล้วเด้อว่าซั่นก็เลยแล่นมานี่แหละครับ ก็เสียวเพิ่นไปไหวซะก่อนก็เจอกันใหม่มื้อหน้านะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ